ต่อท่อขึ้นมาเฉยๆแบบนี้แรงดันน้ำจะพุ่งแรงแค่ไหน นี่โอ้โห ท่านผู้ชมดูความไกล ปั๊มแบบไหนที่สามารถดูดน้ำได้จนหมดเกลี้ยง ถ้าน้ำมีเศษหินดินทรายกรวดโคลนตมผสมควรจะใช้ปั๊มรุ่นไหน มอเตอร์แช่อยู่ในน้ำ สายไฟก็แช่อยู่ในน้ำ ถ้าท่านดูวิดีโอนี้ให้จบท่านจะสามารถใช้ปั๊มจุ่มแบบนี้ได้อย่างปลอดภัย เราจะเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับงานวิธีการใช้งานแต่ละรุ่นใช้อย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือปั๊มที่ผมจะนำมาสาธิตวิธีการใช้งานและจะมารีวิวประสิทธิภาพให้ท่านได้ดูครับเป็นปั๊มรุ่นทอร์นาโดยี่ห้อ SuperPump จากโรงงานมิตซูบิชิอิเล็กทริกออโตเมชั่นประเทศไทยมาดูสเปคกันก่อนนะครับนี่ดูที่กล่องจะเห็นได้ชัดกว่า กำลังไฟฟ้า100 วัตต์อัตราการไหล85 ลิตรต่อนาทีน้ำหนัก 3.2 กิโลกรัมสายไฟที่ให้มามีความยาว 3.5 เมตร พอพูดถึงปั๊มน้ำผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนเกิดคำถามและอยากรู้มากๆก็คือปั๊มน้ำนี้ส่งน้ำได้สูงกี่เมตร Head 6.7 เมตรเราต้องไปเปรียบเทียบกับกราฟอัตราการไหลอีกเพราะถ้า Head สูงหมายความว่าท่อสูงมากๆเนี่ย มันจะส่งผลต่ออัตราการไหล ค่า Head สูงตั้งแต่ 7 เมตรขึ้นไปอัตราการส่งน้ำจะอยู่น้อยกว่า 20 ลิตรต่อนาทีก็คือน้ำมันจะไหลอ่อนมากๆถ้าจะให้ประสิทธิภาพการส่งถ่ายน้ำสูงสุดเราควรจะให้ปลายท่อส่งน้ำอยู่เหนือระดับน้ำไม่เกิน 3.5 เมตรเราจะได้อัตราการส่งน้ำสูงถึงประมาณ 80 ลิตรต่อนาที จากกราฟทำให้เราทราบว่า ปั๊มแบบนี้มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งจุดอ่อนก็คือมันไม่สามารถส่งน้ำได้สูงมากๆเราจะส่งน้ำจากชั้น 1 ขึ้นชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ขึ้นตึกทำไม่ได้เลยเพราะเขาไม่ได้ออกแบบไว้อย่างนั้นหน้าที่ของมันคือถ่ายน้ำ ในระดับที่ไม่สูงมากอย่างเช่นจากบ่อเลี้ยงปลาเอาไปไว้ระบายออกไปข้างนอกจุดแข็งของเขาก็คือสามารถถ่ายน้ำได้ปริมาณมากในเวลาสั้นๆ ถังเปล่าที่มีปริมาตรความจุ 50 ลิตร ปั๊มตัวนี้จะสูบน้ำ ให้เต็ม 50 ลิตรในเวลากี่นาทีเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ พร้อมกันนั้นเราจะดูเวลาไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้อยู่ที่เลข2ผมเปิดสวิตช์นี่ปั๊มทำงานแล้วครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมนาฬิกาถือนาฬิกาไปด้วย10วินาที15วินาทีนี่ท่านดูตรงนี้เลย ดูตรงนี้เลย35วินาทีตอนเริ่มต้นเข็มวินาทีอยู่ที่เลข2เมื่อน้ำเต็มถังเข็มวินาทีอยู่ที่เลข9เวลาที่ใช้ไปคือ35วินาทีจะได้อัตราการไหลอยู่ที่85ลิตร ต่อนาที ต่อไปนี้เป็นข้อมูลเฉพาะรุ่นนี้นะครับก็คือ Superpump รุ่น PSP-105S จากโรงงาน Mitsubishi Electric Automation ประเทศไทยจุ่มน้ำและเสียบปลั๊กให้มันทำงานทิ้งเอาไว้ได้24ชั่วโมงโดยไม่ต้องหยุดพักเพราะว่าเขาออกแบบระบบการระบายความร้อน ให้น้ำเข้าไปผ่านเสื้อของตัวมอเตอร์และปล่อยออกมาตราบใดที่มีน้ำอยู่เนี่ย มอเตอร์ก็จะไม่ร้อนก็ทำงานได้ต่อเนื่องในมอเตอร์รุ่นนี้มีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Thermal Protector ก็คือมันจะคอยตรวจจับความร้อนของมอเตอร์ถ้าถึงจุดที่จะสร้างอันตรายมันจะตัดไฟออกมอเตอร์ก็หยุดหมุนนะครับแต่ตัวนี้จะกลับมาทำงานได้ เองเมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงมาใช้ Mechanical Seal แบบ2ด้านที่มีความทนทานต่อสิ่งสกปรกมากกว่าซีลแบบด้านเดียว ในกระบวนการผลิตจะมีการทดสอบการรั่วซึมทุกตัว วัสดุที่ทำตัวเสื้อของมอเตอร์เป็นอลูมิเนียมผ่านการชุบกันสนิมด้วยเทคโนโลยี EDP ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ชุบกันสนิมตัวถังรถยนต์นั่นแหละครับและเพลาก็ยังทำด้วยสแตนเลสจึงสามารถใช้ปั๊มรุ่นนี้ได้กับน้ำที่มีเกลือผสม ต่อมาผมจะทดสอบระดับน้ำต่ำสุดที่ปั๊มตัวนี้จะทำงานได้สามารถดูดน้ำได้เกือบหมดประมาณไหน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าดูดน้ำได้เกือบหมด เราสามารถถอดตะแกรงกันขยะออกได้เนี่ย โดยทั่วไปบางรุ่นก็อาจจะถอดไม่ได้แต่รุ่นนี้พอเราถอดตะแกรงกันขยะเนี่ยจะทำให้ บริเวณส่วนล่างของปั๊ม วางเกือบแนบสนิทกับพื้นก็จะทำให้ดูดน้ำได้ต่ำมากๆส่วนปุ่มที่โผล่ขึ้นมานี่ประมาณ2มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ก็จะมีระดับน้ำที่ค้างอยู่แค่2มิลลิเมตร ซึ่ง มันทำให้เวลาน้ำท่วมบ้านเราก็ลดงานไปได้เยอะแต่ถ้าเราใช้นอกบ้านที่มีขยะเราต้องใส่ตะแกรงนี้นะครับ ปั๊มแบบนี้เวลาใช้งานตัวปั๊มอยู่ในน้ำมันอันตรายหรือเปล่า มีวิธีป้องกันนะครับ อย่างแรกคือ เราจะไม่ใช้ปั๊มจุ่มในขณะที่ตัวเราเองอยู่ในน้ำ แต่ก็จะเจอคำถามอีกว่า แล้วเราจะป้องกันคนอื่นได้อย่างไร ในขณะที่เราขึ้นมาบนบก อาจจะมีเด็กเล็กหรือสัตว์เลี้ยงมาเล่นน้ำบริเวณนั้น หากมีไฟรั่วขึ้นมาก็จะโดนไฟดูดได้ ที่บ้านของท่านควรจะมี อุปกรณ์ตัดไฟเมื่อมีไฟดูดหรือไฟรั่ว แต่ที่ระบบไฟที่บ้านของท่านไม่มีอุปกรณ์ป้องกันไฟดูดเลย ก็มีอีกทางหนึ่งใช้ปั๊มรุ่นที่มี อุปกรณ์ ตัดไฟตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้ข้อมูลทางเทคนิคสเปคเดียวกันทั้งหมด ต่างกันที่มีอุปกรณ์ตัวนี้คือมันจะตัดไฟถ้าไฟรั่วนั่นเอง
ในสภาวะการทำงานปกติจะมีไฟสีแดงติดแบบนี้ก็คือเป็นการจ่ายไฟไปให้ปั๊ม ส่วนปุ่มเล็กๆตรงนี้คือเป็นปุ่ม test เรา test ดูว่าอุปกรณ์ยังทำงานได้ปกติหรือเปล่าก็คือกดปุ่มขาวๆเล็กๆตรงนี้ อุปกรณ์กันดูดตัวนี้อย่าให้เปียกน้ำครับ อย่าเอาไปใช้ในตอนฝนตก หรืออย่าลากสายผ่านแอ่งน้ำต้องอยู่ในที่แห้งเสมอ เพราะว่าถ้าน้ำซึมเข้าไปข้างในเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปตามช่องเหล่านี้ได้เนี่ยอาจจะทำให้มันทำงานผิดพลาดนะครับ แทนที่มันป้องกันไฟดูดมันกลับดูดเราซะเอง ส่วนที่เป็นตัวปั๊มนั้นทำด้วยพลาสติกแข็ง มีความเหนียวและก็มีความหนา โอกาสที่จะแตกหักหรือชำรุดเนี่ยค่อนข้างยาก จุดอ่อนจึงอยู่ที่สายไฟ วันนี้ผมจะจำลอง การชำรุดของสายไฟโดยการเปิดฉนวนออกมาเพื่อให้ส่วนที่เป็น สายไฟทองแดงมีโอกาสสัมผัสกับน้ำ
คำเตือน การทดลองนี้มีอันตรายถึงชีวิต ห้ามทำตามหรือลอกเลียนแบบ ด้วยเหตุผลของความปลอดภัย ผมจะใช้ไส้กรอก2อันนี้แทนนิ้วมือแทนอวัยวะร่างกายของมนุษย์ และใช้ดินบนกระบะนี้แทนการยืนอยู่บนดินจริงๆ แต่ผมเชื่อมต่อสายดินมาที่กระบะนี้ทำให้ศักย์ไฟฟ้าเท่ากับพื้นดินที่อยู่ภายนอก
ผมจะเอาสายไฟไปสัมผัสกับไส้กรอก 1 2 3 ตัดเร็วมาก ท่านผู้ชมดูที่ไฟสีแดงนี้นะครับ แล้วดู การทำงานครับ ไม่มีไฟนะครับ อย่างนี้ก็คือปลอดภัย ปลอดภัย คราวนี้ผมจะทดสอบโดยการนำสายไฟที่ชำรุดจุ่มลงไปในน้ำซึ่งเหตุการณ์นี้มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้จริง เพราะว่าปั๊มตัวนี้เราลากไปในน้ำและสายไฟมันก็จมอยู่ในน้ำขณะนี้สายไฟที่ชำรุดยังไม่ไปสัมผัสน้ำ ตอนนี้เมื่อสักครู่ตัวนี้ตัดไฟอยู่เราต้องกด reset เพื่อให้ ไฟผ่านตัวมันไปที่ปั๊มน้ำนี่กด reset แล้วครับตอนนี้ปั๊มน้ำทำงานนะผมไม่ได้จุ่มปั๊มน้ำลงไปในน้ำเพราะว่ามันจะเลอะเทอะกระจัดกระจายแต่ว่าท่านผู้ชมจะทราบได้ว่าปั๊มน้ำทำงานอยู่เพราะว่ามีเสียงดังที่ปั๊มน้ำนะครับ ผมจะ test ให้ดูว่าสายไฟ มีไฟอยู่ แต่ในน้ำไม่มีไฟนะเพราะว่าสายไฟที่รั่วนั้นยังไม่ได้สัมผัสกับน้ำ ท่านผู้ชมสังเกตที่ไฟนะครับตอนนี้ไฟติดอยู่ 1 2 3นี่ ตัดแล้วครับแล้วก็เราก็เช็คได้ว่านี่ตรงนี้ก็ไม่มีไฟตรงนี้ไม่มีไฟ แต่ตรงนี้ยังมีอยู่ เหตุที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่า มันจะตัดไฟหลังจากตัว อุปกรณ์กันดูดนี้หลังจากนี้ จะไม่มีไฟ
สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปสายไฟขาดชำรุดแบบนี้เราสามารถซ่อมเองได้แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำไดโว่หรือปั๊มจุ่มแบบนี้ห้ามซ่อมสายไฟเองเด็ดขาดเพราะว่าสายไฟมันอยู่กับน้ำตลอดเวลา มันมีโอกาสที่จะรั่วซึมเข้าไปข้างในทำให้ปั๊มเสียหายหรือเราโดนไฟดูดสิ่งที่ควรทำก็คือส่งปั๊มกลับไปที่ศูนย์บริการให้เขาเปลี่ยนสายไฟใหม่ทั้งเส้นแบบนี้จะปลอดภัยที่สุดมาถึงข้อด้อยหรือข้อจำกัดของปั๊มตัวนี้ก็คือมันจะทำงานได้ดีกับน้ำสะอาด อาจจะมีโคลนมีฝุ่นมีขยะหรือมีเม็ดกรวดเม็ดทรายได้บ้างแต่ขนาดต้องไม่เกิน3มิลลิเมตรถ้างานของท่านต้องสูบน้ำที่สกปรกมีโคลนตมเม็ดกรวดเม็ดดินเม็ดทรายใหญ่ต้องเอาอีกรุ่นหนึ่งครับ คือรุ่น SSPV 405SA ตรงนี้จะมีตะแกรงกันขยะที่สามารถถอดได้ เมื่อถอดได้เนี่ยจะเห็นว่าช่องว่างตรงนี้ใหญ่มาก วัตถุสิ่งของที่ปะปนมากับน้ำที่มีขนาดใหญ่ ถึง 33 มิลลิเมตรจะสามารถลอดช่องตรงนี้แล้วก็ปล่อยออกมาได้นะปั๊มรุ่นนี้อาศัยน้ำที่อยู่ภายนอกระบายความร้อนควรจะจุ่มอยู่ในน้ำที่มีระดับน้ำอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของ body ที่เป็นสแตนเลสนี่ ปรับทิศทางของทางน้ำออกได้ถึง 180 องศา ปั๊มมีน้ำหนัก 8 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นการที่จะหย่อนปั๊มลงไปในบ่อเนี่ยห้ามจับสายหย่อนนะครับเพราะน้ำหนักมากอาจจะทำให้สายไฟ ภายในทองแดงขาดในได้ เขาแถมเชือกมาให้โดยสามารถที่จะหย่อนลงไปในบ่อลึกได้ถึง 6 เมตรเพราะว่าความยาวสายไฟที่เขาให้มานั้นยาว 6 เมตร ปั๊มตัวนี้กินกำลังไฟฟ้า 400 วัตต์ หรือว่าครึ่งแรง ท่อทางออกน้ำขนาด 2 นิ้ว สามารถทำงานได้ต่อเนื่องตลอดเวลา 24 ชั่วโมง โดยเราสามารถเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้อย่างนี้ เมื่อระดับน้ำลดต่ำกว่าระดับลูกลอย ปั๊มก็จะตัดการทำงานเอง สามารถส่งน้ำได้อัตรา 280 ลิตรต่อนาที ความสูงที่ส่งได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร วัดจากระดับผิวน้ำ สรุปได้ว่าปั๊มตัวใหญ่นี้มีข้อดีที่จ่ายน้ำได้ในปริมาณมาก สามารถใช้ได้กับน้ำที่มีโคลนตมผสม มีจุดอ่อนอยู่ที่ไม่สามารถดูดน้ำได้เกลี้ยงหรือเกือบหมด ส่วนปั๊มตัวเล็กนี้ใช้งานได้ดีกับน้ำสะอาด เหมาะที่จะใช้ติดบ้านยามน้ำท่วม เพราะสามารถดูดน้ำได้ระดับต่ำสุดถึง 2 มิลลิเมตร จุดอ่อนคือไม่สามารถใช้ในห้วยหนองคลองบึงที่มีเศษขยะโคลนตมผสม เพราะอาจจะทำให้ใบพัดติดขัดได้ แต่เนื่องจากปั๊มตัวนี้กินกำลังไฟฟ้าน้อยเพียง 100 วัตต์เท่านั้นเอง มันจึงสามารถใช้กับโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์นอนนาได้ด้วย
ที่กล่องสินค้าจะมี QR code อยู่2จุดนะครับท่านผู้ชมจุดแรกนี่สแกน QR code นี้เพื่อไปชมวิดีโอแนะนำสินค้าอื่นๆที่น่าสนใจของทางบริษัท ข้างล่างนี้ก็จะเป็น แคตตาล็อกสินค้า แทนที่จะเป็นเล่มๆแบบนี้ ก็ดีนี้เป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์สแกนปุ๊บก็เปิดอ่านจากมือถือ ปั๊มน้ำทั้ง 3 รุ่นที่ผมนำมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ มีจำหน่ายตามร้านขายปั๊มน้ำทั่วไป ราคาโดยประมาณก็คือถ้าเป็นตัวใหญ่ที่เป็นเรือนสแตนเลสนี้ อันนี้ 6,000 บาท ถ้าเป็น ตัวเล็กที่เป็น100 วัตต์เรือนพลาสติกแบบนี้ 2,700 บาท ถ้าเป็นตัวสีเทาที่มีอุปกรณ์ตัดไฟเมื่อไฟดูด อันนั้น 3,000 บาท ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ superpump-meath.com
สินค้ารับประกัน 1 ปีหรือ 12 เดือน แต่หากลงทะเบียนออนไลน์ภายใน 14 วัน โดยการสแกน QR Code นี้ จะขยายเวลารับประกันเพิ่มขึ้นอีก 3 เดือน รวมเป็นทั้งหมด 15 เดือน
และอย่าลืมศึกษาวิธีการติดตั้งใช้งานตามคู่มือที่มาอยู่ในกล่องสินค้า จะทำให้ท่านสามารถใช้ปั๊มจุ่มแบบนี้ได้อย่างปลอดภัยทนทานใช้ได้นานกว่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY ถ้าท่านยังไม่ได้ติดตาม SomchaiDIY อย่าลืมคลิกติดตามด้วยนะครับ ผมนำเสนอสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่างสม่ำเสมอสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ